สวัสดีทุกคนค่ะ ช่อง nabnungreview นะคะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ นับหนึ่งก็มาดูแลนะคะ เจ้าคุณปีเตอร์ น้องปีโป้กับโปเต้นะคะ สิ่งที่แบบว่าน่าตกใจมากที่สุดเลยนะคะ วันนี้นะคะ มีสิ่งที่จะมาบอกต่อก็คือ น้องโปเต้ของเรานะคะ ขนร่วงค่ะทุกคนค่ะ ขนร่วงวันนี้ร่วงเยอะกว่าปกติเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตอนแรกก็คือที่ตรงตรงตรงหัวหรือว่าตรงศีรษะนะคะ ตอนนี้ลามลงไปที่คอแล้วนะคะ ก็คือวันนี้ตกใจจากที่ไปหาคุณหมอแล้วก็สอบถามคุณหมอมาแล้วนะคะสำหรับอาการของน้องโปเต้นะคะ กระต่ายน้อยของเรานะคะ พันธุ์ฮอลแลนด์ดอปนะคะ ก็คือกระต่ายพันธุ์หูตกนั่นเองนะคะ ภาษาเหนือนะคะ ก็คือว่าหูตูบนะคะ คือมันเกิดจากปัจจัยหลายสาเหตุนะคะ อันที่หนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าความ ความอะไรความเครียดความเครียดของน้องค่ะ แล้วก็อันที่สองอาจจะเป็นเพราะอาอาหารไม่เพียงพอแต่อาหารเนี่ยก็คือเพียงพอน้องก็ตอนเช้านะคะ ก็จะมีใส่อาหารให้น้องคนคนละหนึ่งชามนะหนึ่งถ้วยเป็นถ้วยเซรามิกด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีที่ฉี่ให้น้องด้วย ตอนนี้น้องรู้ที่ฉี่แล้วว่าควรจะไปฉี่ที่ไหนนะคะ ที่ที่ตรงที่ฉี่ของน้องก็จะเป็นห้องน้ำของน้องกระต่ายนะคะ แล้วน้องก็ตอนเช้าน้องก็จะต้องกินหญ้า เดี๋ยวน้องก็จะกินหญ้าหมดละค่ะ แล้วก็ส่วนตอนเย็นเราก็จะไม่ให้น้องกินหญ้าจากที่ไปสอบถามหรือว่าไปศึกษาคนที่เลี้ยงมานะคะ แต่น้องก็ร่าเริงแจ่มใสดีนะคะ แล้วก็มีปัจจัยที่ว่าก็คือความเครียด อาหารไม่เพียงพอ น้ำไม่เพียงพอ อากาศร้อนอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ อากาศที่ภาคเหนือของเรานะคะ ร้อนมากแล้วก็มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากค่ะ แทบจะไม่อยากออกจากบ้านไปไหนเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยสภาพอากาศเนาะ เพราะว่าน้องอ่ะเลี้ยงถูกเลี้ยงอยู่ในบ้านนะคะ แล้วแต่นับหนึ่งก็ดูแลน้องๆนะคะ เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เจ้าคุณปีเตอร์ของเราด้วยนะคะ ก็คือจะแบ่งแบ่งแบ่งโซนให้น้องเขา แล้วก็จะมีการเปิดพัดลมแล้วก็เครื่องฟอกอากาศไว้ให้น้องเขาตลอดเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาน้อง ไปหาหมอนะคะ ทุกคนน่าตกใจมากเลยตอนแรกเป็นนิดเดียวนะคะ ตอนนี้ลุกลามมาถึงขนาดนี้เลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเป็นมือใหม่นะคะ สิ่งที่เราต้องควรรู้เราเราไม่ได้ทิ้งน้องเขาเราก็สังเกตอาการและดูแลน้องตลอดแล้วน้องก็ทานอาหารได้ปกติ สดชื่นตามปกติ เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามปกตินะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปพบคุณหมออีกครั้งตามที่คุณหมอนัดไว้นะคะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อัปเดตคลิปหน้านะคะ หลังจากที่ไปพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งตามที่คุณหมอนัดไว้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ